สวัสดีครับ ผมยุทธศักดิ์ ภูมิสุรกุล CEO บริษัท CPALL วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูภาพรวมอัตราส่วนทางการเงินของบริษัท ประจำปี 2566 และเปรียบเทียบกับปี 2565 เพื่อให้เห็นถึงทิศทางและผลประกอบการของเราอย่างชัดเจน ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่น CPALL ของเราดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการค้าปลีก และเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ 7-Eleven มากกว่า 13,000 สาขาทั่วประเทศไทย และขยายบริการผ่านร้านสะดวกซื้อ ศูนย์กระจายสินค้า ธุรกิจอาหาร และแพลตฟอร์มดิจิทัล รวมถึงการศึกษาและพัฒนาบุคลากร เพื่อสร้างการเติบโตที่ยั่งยืน และตอบโจทย์ผู้บริโภคทุกไลฟ์สไตล์ครับ และผมจะพาทุกท่านไปดูการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินทั้ง 5 กลุ่มใหญ่ ๆ ของบริษัทกันนะครับในปี 2565 และ 2566 อัตราส่วนทุนหมุนเวียนและทุนหมุนเวียนเร็วของบริษัทอยู่ในระดับต่ำกว่า 1 โดยในปี 2565 อัตราส่วนทุนหมุนเวียนอยู่ที่ 0.72 เท่า และทุนหมุนเวียนเร็ว 0.36 เท่า ส่วนในปี 2566 อัตราส่วนทั้งสองลดลงเหลือ 0.60 เท่าและ 0.30 เท่า ตามลำดับ ซึ่งแสดงถึงการขาดสภาพคล่องที่เพิ่มขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา จึงเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่า บริษัทอาจจะมีปัญหากับการจ่ายหนี้ระยะสั้นในอนาคต มาในส่วนวัดประสิทธิภาพในการใช้สินทรัพย์ จากข้อมูลจะเห็นได้ว่าในปี 2566 บริษัทมีระยะเวลาถัวเฉลี่ยในการเก็บหนี้อยู่ที่ 1 วัน ซึ่งลดลงจากปี 2565 ที่อยู่ที่ 2 วัน ปัจจัยที่อาจเป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงนี้ คือยอดลูกหนี้การค้าที่ลดลงเมื่อเทียบกับยอดขายของบริษัท นอกจากนี้ อายุเฉลี่ยของสินค้าก็มีแนวโน้มลดลงเช่นกัน โดยในปี 2566 บริษัทมีอายุเฉลี่ยในการเก็บสินค้าอยู่ที่ 30 วัน ลดลงจาก 33 วันในปี 2565 ซึ่งอาจสะท้อนให้เห็นว่าบริษัทมีสินค้าคงเหลือลดลงเมื่อเทียบกับต้นทุนสินค้าของบริษัท ในปี 2566 บริษัทมีอัตราการหมุนของสินทรัพย์ถาวรเพิ่มขึ้นเป็น 1.8 เท่า จาก 1.1 เท่าในปี 2565 แสดงถึงประสิทธิภาพที่ดีขึ้นในการใช้สินทรัพย์ถาวร อย่างไรก็ตาม อัตราการหมุนของสินทรัพย์รวมลดลงเหลือ 0.1 เท่า จาก 0.92 เท่า ในปี 2565 ซึ่งบ่งชี้ถึงการใช้สินทรัพย์โดยรวมที่ไม่มีประสิทธิภาพเท่าปีก่อน และเป็นจุดที่ควรปรับปรุง ครับ ต่อไปผมจะวิเคราะห์อัตราส่วนวัดการก่อหนี้ ในส่วนของอัตราส่วนการก่อหนี้ พบว่าในปี 2565 อัตราส่วนหนี้สินรวมต่อสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 0.69 เท่า และในปี 2566 ลดลงเป็น 0.67 เท่า ขณะที่อัตราส่วนหนี้สินรวมต่อส่วนของผู้ถือหุ้นสามัญลดลงจาก 2.18 เท่า ในปี 2565 เป็น 2.07 เท่า ในปี 2566 และอัตราส่วน Equity Multiplier ก็ลดลงจาก 3.18 เท่าเป็น 3.07 เท่า ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบริษัทมีหนี้สินลดลงในปี 2566 ส่งผลให้ความเสี่ยงทางการเงินลดลงเช่นกัน นอกจากนี้ อัตราส่วนจำนวนเท่าของดอกเบี้ยจ่ายที่เพิ่มขึ้นจาก 2.20 เท่าในปี 2565 เป็น 2.60 เท่าในปี 2566 บ่งชี้ว่าบริษัทมีความสามารถในการชำระต้นทุนทางการเงินที่ดีขึ้น จากการที่หนี้สินลดลง สำหรับอัตราส่วนวัดความสามารถในการทำกำไร พบว่าอัตราส่วนกำไรขั้นต้นต่อยอดขายเพิ่มขึ้นจาก 20.88% ในปี 2565 เป็น 21.31% ในปี 2566 อัตราส่วนกำไรสุทธิต่อยอดขายเพิ่มขึ้นจาก 1.90% เป็น 1.37% ผลตอบแทนต่อสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นจาก 1.76% เป็น 2.36% ผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นสามัญเพิ่มขึ้นจาก 5.58% เป็น 7.25% แสดงให้เห็นว่าบริษัทมีต้นทุนขายและต้นทุนทางการเงินลดลง ทำให้กำไรสุทธิและสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม อัตราส่วนกำไรจากการดำเนินงานต่อยอดขายลดลงจาก 3.62% ในปี 2565 เป็น 2.53% ในปี 2566 อาจเป็นผลจากค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นในปี 2566 บริษัท CPALL มีอัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไร PE ratio อยู่ที่ 28.09 เท่า ลดลงจาก 30.94 เท่าในปี 2565 สะท้อนมุมมองนักลงทุนที่คาดว่าแนวโน้มการเติบโตอาจชะลอตัว ขณะที่อัตราส่วนราคาตลาดต่อมูลค่าทางบัญชี PB ratio เพิ่มขึ้นเป็น 2.03 เท่า บ่งชี้ว่านักลงทุนยังคงมีมุมมองเชิงบวกต่อศักยภาพการเติบโตของบริษัท โดยสรุปแล้ว บริษัท CPALL ควรให้ความสำคัญกับการบริหารหนี้ระยะสั้นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อให้สามารถบริหารสภาพคล่องทางการเงินได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้ การบริหารสินทรัพย์รวมก็ควรมีการปรับปรุงให้สามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่าที่สุด เพื่อลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น และเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจ อีกประเด็นที่สำคัญคือ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น บริษัทควรมีมาตรการควบคุมให้เหมาะสม ไม่ให้สูงเกินความจำเป็น เพื่อรักษาความสามารถในการทำกำไรสุดท้าย บริษัทควรมุ่งเน้นการเพิ่มกำไรให้สูงขึ้น เพื่อดึงดูดความสนใจจากนักลงทุนมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อมูลค่าหุ้นและการเติบโตของบริษัทในระยะยาว และผมยุทธศักดิ์ ภูมิสุรกุล ขอจบการนำเสนออัตราส่วนทางการเงินเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ